สวัสดีค่ะ บรรดาภรรยาทั้งหลาย ขอพวกเราตั้งอารมณ์ให้มั่นคง อธิษฐานต่อองค์พระบิดาเจ้า ในเรื่องความสัมพันธ์ทางร่างกายระหว่างสามีและท่าน ขอขอบพระคุณการแบ่งปันคำอธิษฐานนี้จากคุณสตรอมีโอมาเดียน พลังแห่งการอธิษฐานของภรรยาบทที่สี่ อธิษฐานเผื่อเพศสัมพันธ์ของสามีและของคุณ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงอวยพรเพศสัมพันธ์ของสามีของลูก และขอให้สิ่งนี้สร้างความอิ่มเอมใจให้เขา ขอทรงฟื้นสิ่งที่ต้องการการฟื้นขึ้นใหม่ ขอทรงสร้างสมดุลขึ้นในสิ่งที่ต้องการความสมดุล โปรดปกป้องเราจากการเฉยเมยต่อกัน ความผิดหวัง การวิพากษ์วิจารณ์กัน ความยุ่งเหยิงจนไม่มีเวลาให้กัน การไม่ให้อภัย ความตายด้าน หรือไม่แยแสกัน ลูกทูลขอให้เราจัดเวลาไว้สำหรับกันและกัน สื่อความรู้สึกที่แท้จริงอย่างเปิดเผย และอ่อนไหวต่อความต้องการของกันและกัน โปรดช่วยเราให้มีความบริสุทธิ์ทางเพศ ทั้งในจิตใจและร่างกาย และขอทรงปิดประตูที่นำสู่ตัณหาหรือสิ่งผิดที่พยายามล่วงล้ำเรา โปรดปลดปล่อยเราจากการตกเป็นทาสของความผิดพลาดในอดีต ขอทรงขจัดผลกระทบทั้งหลายจากประสบการณ์ทางเพศ ไม่ว่าจะในความคิดหรือการกระทำที่เคยเกิดขึ้นนอกเหนือความสัมพันธ์ของเรา ขอทรงขจัดใครก็ตาม หรือสิ่งใดก็ตามที่จะนำเอาการทดลองใจเข้ามา เพื่อทำให้เรานอกใจกัน โปรดช่วยเรา เว้นเสียจากการล่วงประเวณี เพื่อเราแต่ละคนจะรู้จักมีภรรยาในทางบริสุทธิ์และในทางที่มีเกียรติ หนึ่งเทสโลนิกาบทที่สี่ ข้อสามถึงห้า โปรดให้เรามีใจปรารถนาต่อกันและกันเท่านั้น อย่าได้ต้องการผู้อื่น ขอทรงสำแดงแก่ลูกว่าจะทำตัวให้น่าดึงดูดใจ และน่าปรารถนาสำหรับสามี และเป็นหุ้นส่วนชีวิตของกันและกันได้อย่างไร อย่าให้เราทั้งสองคนอยู่ในการทดลองใจที่จะคิดหาความอิ่มเอมใจจากที่อื่น ลูกรู้ว่าส่วนหนึ่งของการรับใช้ที่สำคัญที่ลูกพึงทำต่อสามี คือเรื่องเพศ โปรดช่วยลูกที่จะไม่ใช้เพศสัมพันธ์เป็นอาวุธ หรือวิธีการในการครอบงำสามี โดยยอมหรือไม่ยอมมีเพศสัมพันธ์กับเขาด้วยเหตุผลที่เห็นแก่ตัว ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอมอบส่วนนี้ของชีวิตของเราไว้กับพระองค์ ขอให้มันเป็นสิ่งใหม่และมีชีวิตชีวาอย่างต่อเนื่อง โปรดทำให้เพศสัมพันธ์ของเราเป็นไปอย่างที่พระองค์ทรงสร้างมันขึ้นมาด้วยเถิด ข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน จงหลีกเลี่ยงเสียจากการล่วงประเวณี บาปอย่างอื่นที่มนุษย์กระทำนั้นเป็นบาปนอกกาย แต่คนที่ล่วงประเวณีนั้นทำผิดต่อร่างกายของตนเอง ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งสถิตอยู่ในท่าน ซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้า ท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง พระเจ้าได้ทรงซื้อท่านไว้แล้ว ด้วยราคาสูง เหตุฉะนั้น ท่านจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ด้วยร่างกายของท่านเถิด หนึ่งโครินธ์บทที่หก ข้อ สิบแปดถึงยี่สิบ ร่างกายนั้นไม่ได้มีไว้สำหรับการล่วงประเวณี แต่มีไว้สำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า และองค์พระผู้เป็นเจ้ามีไว้สำหรับร่างกาย หนึ่งโครินธ์บทที่หก ข้อ สิบสาม จงดื่มน้ำจากถังเก็บน้ำของเจ้า ดื่มน้ำไหลจากบ่อของเจ้าเอง ควรหรือที่จะให้น้ำพุของเจ้าไหลเพรื่อออกไปนอกบ้าน และให้ธารน้ำนั้นไหลไปที่ลานเมือง จงให้มันเป็นของเจ้าแต่ผู้เดียว และมิใช่สำหรับคนแปลกหน้าด้วย จงให้น้ำพุของเจ้าได้รับพร และเปรมปรีอยู่กับภรรยาคนที่เจ้าได้เมื่อหนุ่มนั้น เหมือนนางกวางที่น่ารัก เลียงผาที่สง่า จงให้ถันของภรรยาเจ้าเป็นที่หนำใจเจ้าอยู่ทุกเวลา จงดื่มด่ำอยู่กับความรักของนางเสมอ สุภาษิตบทที่ห้า ข้อ สิบห้าถึงสิบเก้า ขอพระเจ้าทรงคืนความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและความรักที่หวานชื่นในคู่สมรสของท่าน